Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือนกัน
ครับคลิปนี้นะครับเรามาดูน้องคูเปอร์นะครับคำสั่งนั่งคอยนะครับการทำให้เจ้าของนะครับเป็นที่น่าสนใจสำหรับน้องหมานะครับแล้วน้องหมาเชื่อคำสั่งนะครับและก็มีสมาธิอยู่กับเจ้าของนะครับเรามาดูวิธีการกันนะครับว่าเราจะทำให้คูเปอร์เชื่อเจ้าของและเจ้าของควบคุมคูเปอร์ได้ยังไงโดยที่ไม่มีขนมล่อนะครับไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับ ถ้าอยากดูคลิปเยอะๆนะครับ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยให้เป็นกำลังใจกด Subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆ มันๆ ฝึกหมาสนุกๆกันต่อไปครับ
Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?